อ่ะอันนี้เป็นภายในนะครับผมตู้บพหนะฮะที่รีโนเวทใหม่จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม ครับผมนี่ก็เป็นตู้อ่าบพหนะฮะสีใหม่ของการรถไฟไทยนะครับผมจากที่เห็นก็จะเป็น สีเขียวนะฮะขาว แล้วก็สีแดงเป็นข้างบนนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งภายในก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดเลยแต่เพียงแค่ว่า สีรุ่นนี้ออกมาแล้วสามสีนะฮะ อ่าข้างล่างนี่จะมี สีสีขาว ตบท้ายด้วยนะครับ ก็จะมีหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะฮะบพหหนึ่งหนึ่งศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับสามตู้ จากที่เห็นนะฮะ อ่า เพิ่งมาถึงกรุงเทพ เมื่อ วานเย็นนะครับผมกับขบวนหนึ่งสามหก ก็อีกสักอ่าสักพักหนึ่งก็จะได้พ่วงกับตู้โดยสารแล้วนะครับ ไม่นานไม่นาน อ่าอันนี้เป็นสีนะฮะ มองอีกมุมหนึ่งก็สวยนะฮะ มองอีกมุมหนึ่งก็ถือว่ายังสวย อ่าหน้าที่ของตู้นี้นะครับเป็นตู้อ่าขนสัมภาระนะฮะไม่ว่าจะเป็น อ่าพวก รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์ คันเล็กคันใหญ่นะครับแล้วก็สินค้าที่มี อ่าชิ้นใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า ตู้เย็นขนาดใหญ่ หรือรวมไปถึงกระทั่งเครื่องร่อนหรือ วัตถุชิ้นใหญ่ก็สามารถเข้าได้นะฮะ ก็จะเข้าทางประตูนี้เลยตามนี้นะฮะ ชุดนี้ทั้งหมดเห็นว่ามันจะมีประมาณยี่สิบเจ็ดคันนะครับผมยี่สิบเจ็ดคัน กับการนำตู้มารีโนเวทใหม่ ส่วนสีนี้นะครับผมเป็นสีที่สองนะฮะที่ออกมานะฮะ เป็นสี ส้มนะฮะขาว กรมหรือดำนะครับตามที่มองนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบหลายๆคนนะสีนี้ ต่างคนต่างมุมมองนะครับผม ต่างคนต่างมุมมอง สำหรับผมมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ ก็ดีหมดแล้วฮะ